ก็โอเคนะคะก็เอามีแตะคนบอกหน้าเด็กลงนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วแผลอยู่ตรงไหนไม่มีแล้วนะคะ <Glass> เป็นอย่างนี้มันชี้ลงหน้ามีความตึงขึ้น <Glass> นะคะ <MBA> ตื่นขึ้นมาก็จะมีความใสขึ้นของหน้าก็โอเคนะคะก็ <bitter ly unnie> เอามีแตะคนบอกหน้าเด็กลง แล้วก็ก็อย่างแต่ย so mm ัง hmm. ม <laughs> like ีมีความลําบากนิดนึงเป็นความท้าทายในการแต่งหน้าใหม่ยังไม่ชินแผลที่ตาค่ะมันมองไม่ค่อยเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยเฉพาะตาล่างเนี่ยก็คือไม่เห็นว่ามีแผลเลยค่ะตาบนก็ไม่ค่อยเห็นเลยเหมือนมองไม่เห็นแผลค่ะสมากเลยอ่ะอ่ะก่อนทำนะคะอ่ะทีแรกเลยเท้าความไปนิดนึงว่าไม่ได้ทำสัลยกรรมเพราะว่า ที่ทำเนี่ยเพราะว่าสินแสทักอีกแล้วนะคะก็คือว่าเป็นคนที่ตาตกหางคิ้วตกนะคะตาตกหางคิ้วตกแล้วก็ช่องว่างระหว่างตัวนี้คือมันน้อยมากวิธีแก้ก็คือทีแรกตั้นใจจะมาดึงคิ้วให้มันเลิกขึ้นอย่างนี้คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะดึงถ้าเกิดว่าเราจะดึงคิ้วให้มันเป็นอย่างเงี้ยตามันจะไม่ไปด้วยคุณหมอก็เลยแนะนําคุณหมอที่นี่ดีค่ะก็คือเป็นคอนซัลให้เรียบร้อยเลยค่ะว่าทํายังไงเราถึงจะได้คิ้วกับหางตาแล้วก็จะดูเด็กลงด้วยนะคะก็คือว่า สรุปแล้วคือต้องทำเฟสล็อกแล้วก็คือแล้วก็คุณหมอเขาก็ดีไซน์ให้ค่ะว่าเฟสล็อกแบบไหนแล้วมันถึงจะได้คิ้วอย่างที่เราต้องการหางตาแบบที่เราต้องการอย่างนี้ค่ะนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วแผลอยู่ตรงไหนไม่มีแล้วนะคะก็คือจะเก็บช่วงนี้ค่ะเป็นเฟสล็อกช่วงบนตรงนี้นะคะนะคะอ่าหน้ามีความตึงขึ้นนะคะตื่นขึ้นมาก็จะมีความใสขึ้นของหน้านะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาย่อนคล้อยก่อนวัยนะคะก็เกตกาแนะนำที่ทีรพรคลินิกได้เลยนะคะ<ส>เพราะว่าเป็นอะไรที่แพทย์นะคะที่ทำให้กับเราะะสัลยกรรมคือเป็นอะไรที่มีความชำนาญน,นะคะในการทำจริงๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของแผลนะคะเล็กจริงๆนะคะแล้วก็หน้าก็ตึงจริงๆนะคะแล้วที่สำคัญคุณหมอจะแนะนำดีมากแล้วหลังจากทำศัลยกรรมแล้วนะคะ ก็ยังมีการดูแลหลังการทําอีกนะคะดีมากๆเลยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะมัน,นชี้ลงแล้วคือยังไงเนื้อมันเยอะอะพี่ใช่ค่ะอือของเราเนี่ยเราเราดูรีวิวเยอะมากดูถูกเคสแทบจะถูกเคสเลยที่ทําแบบเอ่อที่ทาเฟซล็อกอะคะ่ะของที่คลอดนี้ใช่ค่ะดูใน Facebook ได้เลยมันมีรีวิวหมดมีบอกว่าขั้นตอนยังไงอะไรยังไงหมดเลยอค่ะ ที่ทำอ,ออกมาแล้วก็สวยจริงๆนะคะไม่ต้องกลัวเลยค่ะทีแรกกลัวเจ็บมากแต่พอทำออกไปเนี่ยวันแรกที่เฟซล็อกเนะะี่ยค่ะไม่รู้สึกเจ็บเลยรู้สึกรู้สึกที่รู้สึกได้คือแค่ตึงๆเท่านั้นหลังจากนั้นมาก็คือตึงๆและตึงแล้วพอมันก็จะลดลงเรื่อยๆแต่ก็มันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้มันจะมีรอยช้ำแต่ที่นี่เขาก็จะดูแลให้มีการฉีดคีลอยลบรอยแผลเป็นแล้วก็มียาทาให้เรียบร้อยคุณหมอดูแลดีนะคะ